โอเคครับด่านที่5เราเสร็จสิ้นที่แล้วครับต่อไปเป็นด่านที่6ของเรานั่นเอง เราจะไปลุยกันเลยดีกว่านะฮะ ไปต่อไม่รอแล้วนะ รู้สึกว่าครั้งนี้จะมี น้ำดื่มมาด้วยงั้นเหรอเป็นกาแฟงั้นเหรอ เอาไปเสิร์ฟ โอเคมีเมนูนี้รู้เรื่องสิฮะ กินอะไรไม่กินนะฮะมาร้านอาหารมาสั่งกาแฟกิน ไปไปไปไหนก็ไปกินกาแฟเสร็จแล้ว เนื้อย่างนะจ๊ะไปเลยจ้า คนต่อไปนะสั่งบรอกโคลีผัดกับกาแฟนะครับ ทิ้งก่อน โอ้ยเราทิ้งแต้มลบด้วยอ่ะ ไม่นะ กุ้งเผาบรอกโคลีผัดกับกาแฟบรอกโคลีผัดกับกาแฟเอาไปเสิร์ฟอันนี้ บรอกโคลีผัดกับกาแฟด้วยโอ้โหเริ่มมึนแล้วครับเริ่มงงแล้วครับท่านผู้ชมครับต้องขออภัยด้วยนะฮะ เนื้อย่างธรรมดาเอาไปเลยจ้าบรอกโคลีผัดกับกาแฟเอาไปเสิร์ฟอะไรมันจะมึนขนาดนั้น โอ้โหเก็บไปเลยจ้า โอเคมา เนื้อย่างเกือบไหม้ เมื่อกี้ เจเรียบร้อย
Yeah, I got what grand on my dummy up buckle. Who caught a million, my go yard though. I went against, so you still got a show. Born with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by four, 'cause I get me some head, she been that shit over.